ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการทำฟาร์มอัตโนมัติแบบกากๆนะครับอันนู้นอันนู้นแบบโปรหน่อยยางยางยางเราจะทำแบบกากๆก่อนนะครับ ฟาร์มอัตโนมัติแบบกากๆมันก็แบบเรียบง่ายมันก็ไม่ได้กากมากอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็สามารถใช้ได้ ทุกสถานการณ์นะครับ อันนี้นะครับฟาร์มอัตโนมัติแบบกากๆอันนี้จะเป็นสำหรับในกรณีของฟาร์มแตงโมนะครับ แล้วก็ฟาร์ม pumpkin นะครับ ซึ่งโอเคก็เดี๋ยวจะไปทำให้ดูกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเตรียม seed แป๊บนึงนะครับ อันนี้ วิธีการที่จะเอา seed จากแตงโมนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องไปหาตามพวก dungeon อะไรก่อนนะครับอันนี้อันนี้ทำฟาร์มแตงโมอัตโนมัติแบบ professional ไว้แล้วนะครับ มันก็ บริการถึงที่นะครับ โอเค สมมุติพอ พอ พอ อืม โอเค พอเราได้แตงมันได้เมลอนมาแล้วนะครับ แล้วก็เอามาช่อง craft นะครับ เราก็จะได้ melon seed มานะครับ ส่วน pumpkin ก็เหมือนกันนะครับ จริงๆ ดึงเอาก็ได้นะครับ แต่อย่างนี้มีความสุขกว่านะครับ ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกนะครับ โอเค พอละ เอา pumpkin มานะครับ มาแตกอะตอมนะครับ มันจะได้ถึงสี่อันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากอันนู้นนะครับ โอ้โห แม่งเยอะไปแน่เลย ถ้าบางครั้งนี้นะครับ เรารู้สึกว่า ไอ้พวก seed เนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ เราก็มา เอามาทดเอามาแลกเปลี่ยนกับไก่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว เฮ้ยปิดประตูปุ๊บโอเค เราก็มาแลกเปลี่ยนกับไก่ได้นะครับ มืดเลย นะครับ แล้วก็เอา pumpkin มาให้ไก่กินนะฮะ เนี่ยอัพเลย ตัวนี้มีไหมเนี่ย มันอยู่ไหนอ้ามันอยู่นี่ปึ๊บ อันนี้อีกตัวปึ๊บอ้าวอยู่เป็นครอบครัวเลย นี่นะครับ ถ้าสมมติเราเกิดมี seed เยอะอะไรประมาณนี้แบบพวก เอ่อ แบบแตงโมอย่างเงี้ย คือหลังๆแบบมันเยอะเหลือเกินอ้าว <coughs> หลังๆเนี่ยแบบแตงโมมันเยอะอะไรประมาณนี้ไม่รู้จะไประบายอารมณ์ที่ไหนนะครับ ก็ อันนี้ฟาร์มไก่ไม่ฟาร์มไข่ไก่ไม่มีอะไร จะพูดอะไรวะลืมเลย เอ่อถ้าแบบสมมุติเรามีแบบพวกเออไอเนี่ยเยอะเกินอะไรประมาณนี้เราก็เอามาทำเป็นเมล็ดแล้วก็เอาไปให้ไก่กินนะครับ แล้วเราก็กินไก่อีกรอบหนึ่งนะครับ กินเป็นทอดๆไปนะครับ ที่ขุด ที่ขุดโอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับ วิธีการทำอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมี piston ก่อนนะครับ piston นะครับ สามารถทำได้โดยต้องมีหนึ่ง มี cobblestone นะครับ แล้วก็มี iron ingot นะครับ redstone แล้วก็ไม้ จะมานั่ง craft ให้ดูเลย เพราะงานนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เอ่อ piston พอสมควรนะ วิธีการทำ piston นะครับ เอาหินมาวางแฮบอุ้ย แฮบ อืม แฮบ แฮบแฮบแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอา ไม้พับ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  แล้วก็เปิบเปิบ ปึ๊บโอเคครับ เราก็จะได้ piston แบบธรรมดามานะครับ เรายังไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ sticky piston นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ เราต้องการ piston แค่แบบพื้นฐานเฉยๆนะครับ ที่จะดันให้แตงโมมันแป๊กออกมานะครับอึดจับปั๊บปั๊บนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ piston มา สิบสาม อันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับคาดว่าน่าจะยังไม่พอเดี๋ยว สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สาม สี่ สิบห้า สาม สี่ สิบห้า ต้องใช้ piston สี่สิบห้า อันนะครับ คือมันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อขนาดฟาร์มที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็ใหญ่หน่อยนึง เท่าไหร่วะ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า เฮ้ย ทองมาสิบห้าได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ย งงตัวเอง เอางงหนักเลยว่าตอนนี้จะกำลังทำอะไร <coughs> โอเค เหล็กก็ไม่พอหรอกปึ๊บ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 สิบห้าหนึ่งสิบห้าสองสามสี่สิบห้าได้มาแล้วทั้งหมด ตอนนี้ได้มาแล้วทั้งหมด ได้มาแล้ว หายไปไหนวะ อ๋อ หายได้มาแล้วสิบสามอัน โอ้ ตาลาย ยิ่งช่วงนี้นอนดึกนะครับ เป็นหมีแพนด้าเลยนะครับ เล่นเกมเหมือนกัน โอ้ ขุดเหมืองกันคงไม่ได้แร่พวกนี้หรอก เล่นเป็นหมีแพนด้าเลยตอนนี้ ถ้าจะไปออกโฆษณาแทนไอหมีแพนด้าตัวนั้นได้เลยเนี่ย อีกอะใส่สลับกันตลอดนะครับ วางแบบนี้นะครับ cobblestone แผลบๆแผลบๆนะครับ ส่วนไม้จะเป็นไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นแบบชนิด wooden plank นะครับ มีคำว่า plank ด้านหลังนะครับ ใครเคยดู S S T S D อะไรไม่รู้นะ ที่มันจะมี ช่างมันเป็นการ์ตูนเก่าแก่ ช่างมันอย่าไปยุ่งกับมันอ่ะพอละขี้เกียจ พอไม่พอค่อยว่ากันอะไรประมาณนี้นะ ส่วน piston เนี่ย คือถ้าเราทำเกินไปก่อนเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก เพราะว่าอนาคตยังไง เราก็คงได้ใช้มันนะครับ เอ่อ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อ่า ต้องเอา redstone ไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> เราจะทำแบบประหยัดงบประมาณเน้น cobblestone เป็นหลักนะครับ ไอ้นี่มา อ่า เอ๊ะ หินเรียบไปไว้ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรใช้ปุ่มไม้เอาแล้วกัน คือไอ้ฟาร์มอันเนี้ยนะ เป็นฟาร์มแบบกากๆ หลายคนก็คงเคยทำกันแล้วล่ะนะ วิธีการทำปุ่มเอาไม้มาหนึ่งอันนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มไม้นะครับ คุณสมบัติของปุ่มไม้นะครับ คือมัน มันต่างจาก stone นิดนึง คือระยะเนี่ย กดไปปุ๊บเนี่ย มันจะค้างได้นานกว่า สอง สามารถใช้ธนูยิงได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็ไปเอาน้ำ เอาโฮก่อน ไว้พรวนดินนะฮะ แหม กว่าจะเตรียมอุปกรณ์ได้เยอะเหลือเกิน โฮโฮ stone hoe คือเห็นไหม ที่ขุดเยอะเหลือเกินนะ แต่ไม่ค่อยใช้ ไง กลัวมันพัง เป็นอย่างนี้กันหลายคนแหละ เอ้ย มันไม่ใช่น้ำ นี่มันลาวาเดี๋ยว น้ำ น้ำจะไปหาน้ำจากตรงไหน อืม น้ำ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน คล้ายๆอาณาจักรส่วนตัวไงก็ไม่รู้นะครับโอเคนะภาพภาพ เอ้ยโอเคนะครับอาณาจักรของเราละลืมไปว่าเทน้ำไว้แล้วกรรมเพื่ออะไร แล้ววัว มายุ่งอะไรด้วย นะครับอันนี้นะครับคือฟาร์มแตงโมนะครับกับ pumpkin นะครับได้เตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วนะครับอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องพรวนดินก่อนนะครับซึ่งจุดที่พรวนดินเนี่ย ให้เราพรวนดินเฉพาะจุดที่เราต้องการที่จะวางเมล็ด เอ่อพวกพวกต้นอะไรเท่านั้นพวกต้นแตงโมกับฟักทองเท่านั้นคือเนื่องจาก เออที่แบบเคยเห็นใน Server ไงบางคนปลูกต้นแตงโมกับต้น pumpkin อย่างเงี้ยอ้าวฟักทองกับแตงโมก็ได้อะ ปลูกเป็นยังไงปลูกเป็นต้นข้าวเลยเรียงที่เรียงชิดติดกันพับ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 เป็นต้นข้าวก็คิดอยู่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงฮะจะให้ผลไปอยู่ข้างบนเป็นแบบยังไงลูกอม lollipop เหรออะไรอย่างเงี้ย อ้าวช่างมัน พูดไปก็ เปลืองกำไรไม่ใช่แล้วเดี๋ยว จะทำไงวะเนี่ยอันดับแรกนะเราก็ต้องคิดก่อนว่า เราเนี่ยต้องการจะให้ผลเนี่ยมันอยู่จุดตรงไหนแล้วเราต้องการที่จะให้มัน เราเอายังไงดีวะเนี่ยเราต้องการที่จะให้ผลแตงโมเนี่ยมันอยู่ ตรงไหนต้องการให้ต้นแตงโมมันอยู่ตรงไหนตัว piston มันอยู่ตรงไหนนะครับอันดับแรกโอเคก็ได้คิดไว้แล้วนะครับคือตรงเนี้ยเดี๋ยวจะทำเป็นทางเดินซึ่งไอ้ตรงนี้เป็น cobblestone slab นะครับเป็นครึ่งขั้นอะไรประมาณนี้นะครับสามารถขึ้นไปเดินข้างบนได้ประมาณนี้นะครับมันก็จะ เหมือนแบบเดินเหนือน้ำนะครับ โอเคเราก็ สมมติเราจะปลูกตรงนี้เราก็พรวนไปก่อนตอนนี้ใครยังคิดภาพไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับกรุณาทำตามไปก่อนอันนี้เราจะ เราต้องการที่จะปลูก เอ่อต้นแตงโมนะครับแล้วก็วางไปปับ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  อย่าลืมอย่าลืมนะครับต้องมีน้ำด้วยนะครับซึ่งน้ำเนี่ยจะไปได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่สามารถไปได้หมดสี่บล็อกนะครับ ซึ่งไอ้คือไอ้ความชุ่มชื้นมาเนี่ยแหละ โอเคนะแล้วก็ เราก็ตั้งฐานรอไว้ก่อนเลยสำหรับที่จะที่จะวาง piston แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ piston ของเราจะวางอยู่ระดับนี้นะฮะ ถูกป่าวะ piston ของเราจะวางอยู่ระดับนี้โอเคพอเราตั้งงี้เสร็จปึ๊บทุบออก เราก็จะได้หินลอยได้ทุบป่องทุบป่อง เราก็เอา piston มาหนึ่งอัน วางแมะเข้าไปนะครับแล้วเราก็ก็จะได้แบบนี้คือพอผลมันโตขึ้นใช่ไหมมันก็จะเช็คอย่างนี้ใช่ไหมมาทางขวาได้ไหมไม่ได้เพราะมีต้นแตงโมอยู่ทางซ้ายได้ไหมไม่ได้มันเป็น cobblestone ข้างหน้าได้ไหมได้เป็นบล็อกดินบล็อกหญ้าเป็น farmland farmland ก็คือที่พรวนดินแล้วประมาณนี้นะครับปุ๊บเอ้ยโตได้นี่ผลมันก็จะไปผลักตรงนั้นนะครับ โอเคแล้วเราก็ตั้งไปเรื่อยๆพับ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  ถ้า creeper มันตกมาก็อย่าตกใจแล้วกันนะถ้าตก คือถ้า creeper มันตก มาคือไอ้ภูเขาเนี่ยมัน มีปัญหาเรื่อง monster ตลอดประมาณนี้มันชอบจะเอ๋ คือก็พยายามที่จะปักไฟแล้วนะแต่มันก็ได้ระดับหนึ่งอะ ปึ๊บปึ๊บนะครับโอเคพอเราวางตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ piston ของเราก็โอเคเตรียมพร้อมแล้วต่อไปข้างบนนะครับเราต้องมาวางวงจร ต้องออกเอ็กเซเนี่ยต้องวางวงจร วงจรนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากทำแบบง่ายๆจริงๆไม่ต้องมีปัญหาแบบเอ่อไฟ redstone ดับนะครับก็คือให้ทำแบบฟาร์มหนึ่งอ่ะกว้างแค่เอ่อสิบห้าเท่านั้นนั่นพอนะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอันนี้ประมาณสิบสามนะฮะ คือไฟ redstone เนี่ยมันสามารถไปได้ไกล ไกลสิบห้านะครับเห็นไหมฮะมันมันสุดพอดีอะไรประมาณนี้คือถ้าสมมุติไฟ redstone ไปไม่ถึงเนี่ยมันต้องแบบใช้ redstone repeater วนนู่นวนนี่โอ้โหยุ่งยากเหลือเกิน เออ โอเคนะครับพอเรากดไปปุ๊บ piston ทุกอันก็จะดันมา ยกเว้นอีนี่อ๋อมัน bug ดันใหม่ปุ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับ piston ก็จะดันตามนี้นะฮะ แล้วตัวนี้เราก็พรวนอีกรอบหนึ่ง หินหายอีก พรวนตรงนี้ คือเดี๋ยวจะวางต้นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วให้ผลมันเรียงตัวนี้พับนะครับแล้วตัวนี้เป็นทางเดินพอเรากดปุ่มปุ๊บแล้วเราก็เดินไข่ลายมาวางแป๊บหนึ่งนะช่างแม่งขี้เกียจอ่านนะครับ อุ้ยคีย์บอร์ดลายดังได้ทั้งวันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอลายเลยไม่เอาไม่เอา ปุ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยพอพอดีเกือบพอนะครับ อันนี้เราก็พรวนอีกอันนี้สำหรับ จะทำต้นพัมกินนะฮะ ปลูกแมะไว้ก่อนนะครับระหว่างรอ crafting table อยู่ไหน ไม่มี หาไม้แถวนี้แหละ ข้อดีของการที่เราปลูกไม้ไว้แถวบ้านก็นี่นะครับ ไม้ยามฉุกเฉินนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไม้แบบไหนเขาเรียกไม้ฉุกเฉินจริงๆ โอเคแล้วเราก็ได้ทำ crafting สักหนึ่งอันปั๊บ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 นะครับ เอาวางตรงนี้ควบคู่กันไปนะครับต่อไปนะครับเราจะทำ บล็อกที่เอาไว้ปิดผิวน้ำนะเพื่อเวลาเราเดินเก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินปั๊บปั๊บปั๊บเก็บไปได้เลยประมาณนี้ซึ่งเราไม่ต้องไปเดินลุยน้ำเป็นชาวนาเท้าเปื่อยอะไรประมาณนี้นะ วิธีการทำ stone slab ง่ายมากนะครับทำด้วยแบบงบประหยัดนะครับใช้ cobblestone ทำนะครับก็คือเอามาเรียงแบบนี้พับจบนะครับง่าย ได้มาหกอัน เราก็ลุยเลยโอ้โหมันเยอะเกินแน่เลย ไม่เป็นไร cobblestone เป็นของเหลือใช้เหลือเกินนะครับรกมาก ปึ๊บปิดผิวน้ำอย่างนี้นะครับ ทุบออก มับมับมับ โอเค นี้แก้ไขแล้ว เมื่อกี้เขาเรียก fail นะครับ พอเรามาตรงนี้เสร็จ โอเค เราก็ทำด้านตรงนี้ด้วย สอง สาม มับ มับ ทำแบบด้านเมื่อกี้เดะเลยนะครับ เราต้องทำต้องการทำกี่เลนแล้วก็วางไป อันเมื่อกี้ไปทำพิสตันมาเพิ่มด้วย เฮ้บ มับ มับ วาง ปับ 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 เรียงยาว ปับ ปับ มับ แม่เป็นลางสังหรณ์ ทำฟาร์มปุ๊บฝนตกปั๊บ โอเคนะครับ ทำปุ่ม ทำปุ่ม ทำทางขึ้นไปวาง โทษนะครับ ลืมวางบล็อกดิน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้หลายคนถามได้ทุกคลิปนะครับ ใช้ Texture Pack อะไรนะครับ เป็น Texture Pack Good Morning นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือไม่ก็เข้าเว็บอีก minecraft dot com แล้วก็นั่นแหละด้านหน้าเลย โอเค ด้านบนเราก็วาง redstone ไปเหมือนอีตานี่เลยนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็วาง redstone เหมือนกัน แล้วเราก็ทุบตรงนี้ออกเพื่อความสวยงาม ภาพ ภาพ เอาปิดด้านหน้ามันหน่อยนะฮะ พอเราปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ โอเค สำหรับใครที่เล่นที่อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะแบบมีปัญหาแบบ เขาเรียกไงอะ แบบคนเดินเหยียบ เอ่อ พื้นที่ไอ้ที่ เอ่อ พื้นที่ฟาร์มของเราอะไรประมาณนี้นะฮะ พอสมมติไอ้พื้นที่เมื่อกี้ถ้าเราแบบมีคนมาเดินเหยียบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแบบกระโดดเยงเยงเยงกระทืบฟาร์มเราประมาณนี้ฟาร์มเรา มันก็เมล็ดมันก็จะเด้งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็สามารถเอาบล็อกเนี่ย <coughs> มาปิดข้างบนได้ แต่ที่สำคัญนะคือมันต้องเป็นบล็อกกระจก เพราะว่าถ้ามันเป็นบล็อกอันอื่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีแสง มันจะแบบเป็นการปิดบังแสงอะไรประมาณนี้ไง ทำให้ต้นไม้มันไม่โตนะครับ มันไม่ใช่ไม่โต มันไม่ออกผล นี่เคยเผากระจกไว้แถวไหนวะเนี่ย เฮ้ย น่ะกระจกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราต้องใช้เป็นบล็อกกระจกธรรมดานะฮะ จะเป็น จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ทำให้แสงมันเล็ดลอดมาได้แค่นั้นแหละ เป็นอันโอเคซิกเลตนะครับ กระจก ปึ๊บปึ๊บ คิดซะว่าเหมือนแบบเราทำหลังคาให้มันนะ วางไปแบบนี้ หนึ่งบล็อก อย่างเงี้ย เมื่อกี้ลองดูละ ลองแอบทำ ออโต้ ลองแอบทดลองอะไรดูหน่อยละ มันโตตามปกตินะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าสมมุติเคยอยู่ เอาบล็อก cobblestone มาปิด มันไม่โต คือเคยเมื่อตั้งแต่ชาติที่แล้วประมาณนี้นะครับ เลยจำขึ้นใจเลย โอเค ตอนนี้นะฟาร์มของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวคนมายืนเหยียบนะครับ ส่วนถ้าสมมติมันโตเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม กดปุ่มนะครับ แล้วเราก็เดินไป แค่นั้นนะครับ จบนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของฟาร์มอัตโนมัติ แบบอัตโนมัติจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถติดตามชมได้ในภายภาคหน้านะครับ แล้วเราวันนี้สวัสดีครับ